สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ 23 มกราคมนะครับ 2557 นะครับ ก็เป็นพรีวิวตัวบางจากนะครับ ถ้าหากมาดูในเรื่องของภาพรวมในไตรมาส 4 เนี่ย เราจะพบว่าการเดินเครื่องของโรงกลั่นนะครับ ในไตรมาส 4 เนี่ย จะยังคงทรงตัวเมื่อเทียบกับไตรมาส 3 นะฮะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ในขณะที่ค่าการกลั่นเนี่ยเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 4.3 เหรียญ อันนี้ก็ถือว่าลดลงจากไตรมาส 3 ที่ 5.5 เหรียญนะครับ แล้วก็ส่วนต่างผลิตภัณฑ์น้ำมันเบนซินกับดูไบนะครับ ปรับตัวลง 3.2 เหรียญนะครับ มาอยู่ที่ 9.2 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ ส่วนเรื่องของราคาน้ำมันดิบนะฮะในไตรมาส 4 เนี่ยปรับตัวขึ้นไม่มากนะครับ เมื่อเทียบกับไตรมาส 3 นะครับ โดย ราคาน้ำมันดิบเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับประมาณสักแค่ 0.7 เหรียญนะครับ เมื่อเทียบกับไตรมาส 3 นะครับที่เพิ่มขึ้นถึง 5.4 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ กำไรจากสต็อกน้ำมันเนี่ย ไม่ได้มากนะครับ ธุรกิจการตลาดนะฮะอันนี้ก็ยังคงเผชิญกับแรงแข่งขันอยู่นะก็ส่งผลให้การทำกำไรของธุรกิจการตลาดเนี่ยยังคงลดลงมาอยู่ที่ประมาณสัก 50 สตางค์ต่อลิตรนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาส 3 ที่ 53 สตางค์ต่อลิตรนะครับแต่เนื่องจากปริมาณการขายเนี่ยสูงขึ้นนะครับก็ช่วยชดเชย ได้ส่วนหนึ่งนะครับซึ่งในไตรมาส 4 เนี่ยปริมาณการขายอยู่ที่ 430 ล้านลิตรต่อเดือนนะครับเมื่อเทียบกับ 405 ล้านลิตรนะครับต่อเดือนในไตรมาส 3 นะครับส่วนพลังงานทดแทนนะครับในไตรมาส 4 เนี่ยโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งเฟส 1 และ 2 ยังคงดำเนินงานได้เป็นปกตินะครับซึ่งจากภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเรามองแนวโน้มกำไรในไตรมาส 4 จะลดลง 64% เทียบ Q on Q นะครับกำไรเนี่ยจะลงมาอยู่ที่ 487 ล้านบาทนะครับจากการอ่อนตัวลงของธุรกิจโรงกลั่นนะฮะเนื่องจากก็คืออย่างที่บอกนะฮะค่าการกลั่นที่อ่อนตัวลงนะครับ แล้วก็สเปรดนะครับที่ลดลงแล้วก็ไม่มีกำไรจากสต็อกน้ำมันที่มากเหมือนอย่างไตรมาส 3นะครับที่ สูงถึง 2.8 เหรียญนะครับต่อบาร์เรลนะครับโดยทางฝ่ายคาดจะเห็น กำไรจากสต็อกน้ำมันเนี่ยอยู่ที่สักประมาณ 1.1 เหรียญนะครับก็คือลดลงประมาณกว่าครึ่งนะครับเนื่องจากราคาน้ำมันดิบ ดูไบเนี่ยปรับขึ้นไม่สูงนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าหากดูในเรื่องของภาพรวมทั้งปีนะครับเราคาดว่ากำไรเนี่ยจะโตขึ้น 4% นะครับมาอยู่ที่ 4,452 ล้านเหรียญนะครับสำหรับในปี 57 นะครับธุรกิจการกลั่นเนี่ยยังต้องเผชิญ กับความไม่แน่นอนนะครับของค่าการกลั่นนะฮะเนื่องจาก ภาวะอุปทานส่วนเกินนะฮะอีกทั้งบางจากยังมีแผนที่จะหยุดซ่อมบำรุงในช่วงของเดือนพฤษภาแล้วก็มิถุนายนนะฮะกินระยะเวลาราว 46 วันนะครับแต่การกระจายธุรกิจไปยังธุรกิจพลังงานทดแทนนะครับอย่างเช่นโรงกลั่น ทดทีโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยก็จะช่วยหนุนนะผลการดำเนินงานโดยรวมนะครับโดยในปีนี้จะยังคงเพิ่มกำลังการผลิตนะครับ พลังงานแสงอาทิตย์สู่เฟส 3นะอีก 48 เมกะวัตต์นะครับแล้วก็จะทยอยเปิดดำเนินงานได้ตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นไปนะครับ ถ้าหากมาดูราคานะครับในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยราคาปรับตัวลดลงมาราว 10% นะฮะแล้วก็ปรับตัวลดลงมากกว่ากลุ่มพลังงานแล้วก็ดัชนีด้วยนะครับ แนวโน้มผลการดำเนินงานในปีนี้เนี่ยยังได้ประโยชน์จากการกระจายฐานธุรกิจนะฮะแล้วก็ในระยะยาวยังมีแผนพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับโครงการ 3E นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องของการเพิ่มกำลังการกลั่นนะฮะการประหยัดต้นทุนนะครับ เพื่อจะเพิ่มการทำกำไรนะครับให้มากขึ้นนะครับทางฝ่ายแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานเนี่ยมองไว้ที่ 41 บาทนะครับ แล้วก็เป็น preview นะครับในตัวของ VGI นะครับ ไตรมาสนี้เนี่ยก็ไตรมาส 3/57 นะฮะเนื่องจากเขาปิดงบไม่ตรงไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ตัวกำไรนะครับคาดว่าจะปรับตัวลดลงทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะครับโดยมองว่ากำไรเนี่ยจะอยู่ที่ 268 ล้านบาทนะครับถ้าหากมาดูปกติเนี่ยไตรมาส ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็น High Season ของธุรกิจนะครับแต่เนื่องจากภาวะกำลังซื้อที่หดตัวลงนะครับที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องจากไตรมาส 2 มาสู่ไตรมาส 3 และยังเจอในเรื่องของ การเมืองด้วยนะครับก็เลยส่งผลให้ภาพอุตสาหกรรมเนี่ย โดยเฉพาะในศูนย์การค้าเนี่ยมีการหดตัวลงค่อนข้างมากนะฮะในขณะที่ในระบบรถไฟฟ้าเองเนี่ยยังคงเติบโตได้นะฮะแต่ในลักษณะที่ชะลอตัวลงเราก็คาดว่าจะเห็นตัวรายได้นะครับรวมในไตรมาสนี้เนี่ยออกมาถือว่าทรงตัวนะครับอยู่ที่770ล้านบาทนะครับส่วนต้นทุนกับค่าใช้จ่ายขายทับบริหารเนี่ยคาดจะปรับตัวขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามการขยายงานแล้วก็บุคลากรที่เพิ่มขึ้นสำหรับในไตรมาส 4นะฮะ ถือว่าเป็นช่วง low season นะครับของธุรกิจนะฮะ ประกอบกับ การดำเนินการประท้วงเนี่ยก็ยังคงมีต่อเนื่องเข้ามาอยู่ด้วยนะฮะรวมไปถึงการจับจ่ายใช้สอยเราก็คาดว่าไตรมาส 4 เองก็คงไม่ได้ดีนักเหมือนกันนะครับแต่เนื่องจากจะมีตัวช่วยเข้ามาก็คือในเรื่องของขบวนรถไฟฟ้าใหม่นะครับจะเข้ามาสร้างรายได้ในช่วงของมกราคมกุมภาอีก5ขบวนนะครับก็น่าจะช่วยชดเชย รายได้ที่จะชะลอตัวลงไปได้ส่วนหนึ่งนะครับประกอบกับการปรับขึ้นแพ็กเกจนะครับในช่วงของไตรมาส 3นะครับก็น่าจะมีผลมากขึ้นนะครับส่วน โฆษณาใหม่คือ e-poster เนี่ย ต้องเลื่อนไปนะครับอีก2เดือนไปเปิดในเมษาปี57นะครับ จากผลของไตรมาส 3 ที่กำไร drop ลงนะครับแล้วก็ไตรมาส 4 ที่ยังไม่ดีนักนะครับแล้วก็มีการปรับลดคาดการณ์ตัวกำไรลงนะครับจากประมาณการเดิมเนี่ยสักประมาณ 15% นะครับมาอยู่ที่ 1,139 ล้านบาทนะครับแต่ถ้าดูเทียบกับปีที่แล้วยังถือว่าโตได้ดีที่ 26% นะครับแล้วก็มองว่าในปี 58 เองเนี่ยน่าจะกลับมาเติบโตได้เด่นขึ้นนะฮะเนื่องจากฐานที่ต่ำลงในปี 57 นะครับก็จะทำให้ปี 58 เนี่ยโตขึ้นนะครับประกอบกับเรามองว่าปัญหาต่างๆเนี่ยน่าจะคลี่คลายลงไปในทางที่ดีนะครับก็น่าจะเห็นการเติบโตของกำไรขึ้นมาที่ 35% นะครับเรามีการขยับการใช้ราคาพื้นฐานเป็นปี 58 นะครับเนื่องจากเขาจะปิดงบ31 มีนานี้นะครับเราก็ได้ราคาพื้นฐานอยู่ที่ 14 บาท 20 นะครับก็แนะนำซื้อนะครับแล้วก็วันนี้นะครับมีproperty fund เข้าใหม่ 1 ตัวนะครับ คือ กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์แล้วก็สิทธิการเช่าเหมราชอินดัสเทรียลนะครับชื่อย่อก็คือ HPF นะครับจำนวนที่เข้าเนี่ยก็คือ470ล้านหน่วยนะครับ ราคาที่ตาไว้หรือราคาขายเนี่ยก็คือที่10บาทนะครับสำหรับกองทุนนี้เนี่ยจะเป็นการลงทุนนะครับในโรงงานสิทธิที่ดินแล้วก็โรงงานนะครับ จำนวนทั้งหมด47 แห่งที่เป็นฟรีโฮลนะครับแล้วก็เป็นลีสโฮลอีก57 โรงงานนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยจะอยู่ในนิคม ทั้งหมด 4 แห่งก็คือนิคมอุตสาหกรรมเหมราชชลบุรีนะครับนิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ดระยองนิคมอุตสาหกรรมเหมราชอีสเทิร์นซีบอร์ดแล้วก็เขตประกอบการอุตสาหกรรมเหมราชสระบุรีนะครับ
ต่อที่กลุ่มธนาคารนะครับก็รายงานผลประกอบการไตรมาส 4 ออกมาครบทุกธนาคารแล้วนะครับ โดย 10 ธนาคารที่ทางฝ่ายศึกษานะครับมีกำไรสุทธิรวมกันนะครับที่ 47,000 ล้านนะครับลดลง 7% Q1Q นะครับ โดยการตั้งสำรองและค่าใช้จ่ายเพิ่มสูงขึ้นในช่วงปลายปีนะครับเป็นสาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้กำไรไตรมาส 4 นะครับลดลง Q1Q นะครับ แต่เมื่อเปรียบเทียบกับไตรมาส 4 ปีก่อนนะครับกำไรสุทธิไตรมาสนี้นะครับเพิ่มขึ้น 59% นะครับ เนื่องจากว่าการตั้งสำรองนะครับถึงแม้ว่าจะยังคงสูงนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับไตรมาสก่อนนะครับแต่เมื่อเปรียบเทียบกับไตรมาส 4 ปีที่แล้วนะครับการตั้งสำรองในปีนี้ลดลงมากนะครับ นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มหลายทุกธนาคารนะครับยังมีการเพิ่มรายได้ดอกเบี้ยตามการเพิ่มขึ้นของสินเชื่อนะครับแล้วก็รายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับทำให้กำไรสุทธิเติบโตสูงนะครับเมื่อเทียบ year on year ในช่วงไตรมาส 4 นะครับสินเชื่อของกลุ่มธนาคารกลับมาเร่งตัวขึ้นนะครับโดยเพิ่มขึ้น 3% Q1Q นะครับ จากไตรมาส 3 นะครับที่เป็นช่วงที่สินเชื่อของธนาคารนะครับเติบโตน้อยที่สุดในรอบปีแค่เพียง 1.6% นะครับ ทำให้สินเชื่อนะครับทั้งของกลุ่มธนาคารนะครับเติบโตในปี 56 11% นะครับ โดยเป็นปกติในไตรมาส 4 อยู่แล้วนะครับที่สินเชื่อจะเติบโตสูงนะครับจากความต้องการสภาพคล่องในธุรกิจของลูกค้าธุรกิจนะครับและลูกค้า SME และเป็นช่วงที่มีการจับจ่ายใช้สอยสูงนะครับของลูกค้ารายย่อยนะครับ โดยในช่วงไตรมาส 4 นะครับมีเพียง KKP และ KTB แค่ 2 ธนาคารนะครับที่มีสินเชื่อเติบโตน้อยกว่าในช่วงไตรมาส 3 ในส่วนของปี 57 นะครับเราคาดว่า ผลของความผันผวนทางเศรษฐกิจและความไม่แน่นอนนะครับทางการเมืองนะครับทำให้เกือบทุกธนาคารนะครับมีการตั้งเป้า การเติบโตสินเชื่อลดน้อยลงจากปี 56 ทั้งหมดนะครับ ประกอบกับผลกระทบจากการเพิ่มขึ้นของ NPL นะครับน่าจะยังทำให้หลายธนาคารนะครับยังมีการตั้งสำรองในระดับสูงอยู่ในปี 57 นอกจากนี้และจะไม่มีรายได้พิเศษนะครับอย่างเงินปันผลจากกองทุนวายุภักษ์ที่เพิ่งหมดอายุลงในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ทำให้คาดว่ากำไรสุทธิปี 57 ของกลุ่มธนาคารนะครับจะเพิ่มขึ้นเพียง 6% นะครับซึ่งเป็นระดับการเติบโตที่ค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับ 3 ปีที่ผ่านมานะครับที่กลุ่มธนาคารมีอัตราการเติบโต ของกำไรสุทธินะครับเฉลี่ยปีละถึง 17% ในส่วนของหุ้น top pick นะครับเรายังเลือก KBank นะครับเป็นหุ้น top pick ของกลุ่มนะครับให้ราคาพื้นฐานไปที่213 บาทนะครับเนื่องจาก KBank นะครับเป็นธนาคารที่มีโครงสร้างรายได้นะครับ ที่เน้นพึ่งพารายได้ดอกเบี้ยไม่มากนะครับซึ่งจะช่วยลดความผันผวนของผลประกอบการนะครับในช่วงที่การปล่อยสินเชื่ออาจจะชะลอตัวลงในปีหน้าได้นะครับ อีกตัวคือหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเอ็งนะครับ คาดกำไรสุทธิไตรมาส 4 นะครับจะลดลง ในส่วนของผู้บริหารเมย์แบงก์กิมเอ็งนะครับกำไรสุทธิของบริษัทปี 56 จะเติบโตจากปีก่อนหน้าเท่าตัวนะครับจากปริมาณการซื้อขายในระดับสูงนะครับและคาดปี 57 กำไรทรงตัว โดยปีนี้งานวานิชธนกิจนะครับประมาณ 5-10 ดีลมูลค่ารวมหลายหมื่นล้านบาทนะครับ โดยจะมีทั้งการเป็นที่ปรึกษาควบรวมกิจการการขายหุ้น IPO นะครับและกอง REIT รวมไปถึงกองทุนโครงสร้างพื้นฐานด้วยนะครับ ในส่วนของผลประกอบการไตรมาส 4 นะครับคาดว่าเมย์แบงก์กิมเองจะมีผลประกอบการไตรมาส 4 ลดต่ำสุดในรอบปี 56 นะครับซึ่งมีสัดส่วนลดทั้ง Year on Year และ Q on Q โดยมีกำไรสุทธิ อยู่ที่ 185 ล้านนะครับ เนื่องจากกิมเองนะครับมีรายได้ค่านายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ลดลงจากการลดลงของมูลค่าการซื้อขายหลักทรัพย์ต่อวันของทั้งตลาด รวมถึงส่วนแบ่งตลาดค่านายหน้านะครับซื้อขายหลักทรัพย์ของเมย์แบงก์กิมเองยังลดลงมาอยู่ที่ 9.99% ด้วยนะครับ จากไตรมาสก่อนอยู่ที่ 10.73% ประเมินมูลค่าพื้นฐานนะครับโดยอิงกับ PE 13 เท่านะครับเราทางฝ่ายปรับราคาพื้นฐานปี 57 ลงมาที่ 22 บาทนะครับ และปรับคำแนะนำลงนะครับจากซื้อเป็นทยอยซื้อนะครับเนื่องจากคาดการณ์กำไรปี 57 ลดลง อย่างไรก็ตามนะครับอัตราผลตอบแทนเงินปันผลยังคงสูงอยู่นะครับที่ 7.2% นะครับสำหรับเมย์แบงก์กิมเอง ต่อที่ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับ ปกติไตรมาส 4 นะครับเป็นไตรมาสที่ถือว่าเป็นช่วง low season นะครับที่มีวันหยุดค่อนข้างมากนะครับดังนั้นรายได้จะอ่อนตัวลงจากไตรมาส 3 ที่เป็นช่วง peak นะครับอีกทั้งปัญหาการเมืองในประเทศ ทำให้มีจำนวนผู้ป่วยเข้ามาใช้บริการน้อยลงนะครับโดยเฉพาะช่วง 1-2 สัปดาห์ก่อนปิดสิ้นปี แต่การเพิ่มขึ้นของผู้ป่วยนะครับที่มีความรุนแรงของโรคบวกกับการปรับเพิ่มค่าบริการคาดว่ารายได้ยังเพิ่มขึ้นได้ year on year นะครับ โดยราคารายได้อยู่ที่ 580 ล้านบาทนะครับ เพิ่มขึ้น 9.5% ในด้านต้นทุนนะครับ การดำเนินงานยังเกิด Economy of Scale จากรายได้ของผู้ป่วยที่มีความรุนแรงของโรคที่เพิ่มขึ้น แต่ก็มีค่าเสื่อมราคาที่เพิ่ม เพราะในช่วงไตรมาส 4 มีการเปิดห้องพักผู้ป่วยในนะครับ บางส่วนที่มีการปรับปรุง ออฟฟิศสำนักงานห้องพักผู้ป่วยใน แต่เป็นการทยอยเปิดใช้บริการเพิ่มขึ้นตามจำนวนลูกค้าที่เพิ่มขึ้น คาดกำไรสุทธิอยู่ที่ 596 ล้านนะครับ เพิ่มขึ้น 16.4% year on year และลดลง 15% Q on Q ถึงแม้ว่าในช่วงไตรมาส 4 นะครับกำไรจะอ่อนตัวลง แต่โดยรวมแล้วนะครับ ผลประกอบการปี 56 นะครับ คาดเติบโตที่ 24%นะครับ สำหรับผลกระทบจากปัญหาการเมืองในปัจจุบันนะครับ คาดว่าจะมีผลกระทบต่อรายได้ในไตรมาส 1 ปี 57 ด้วยเช่นกัน แต่ยังไม่มีข้อมูลเพียงพอในการประเมินได้นะครับ ในเบื้องต้นคาดว่าจะกระทบกับปริมาณการใช้บริการของผู้ป่วยนอกมากกว่านะครับ ในขณะที่ผู้ป่วยใน ก็กระทบเช่นกันแต่ในอัตราส่วนที่ต่ำกว่า ทั้งนี้เพราะผู้ป่วยที่มีความรุนแรงของโรคยังคงต้องเข้ามารับการรักษาอยู่ สำหรับปี 57 นะครับ คาดกำไรสุทธิทั้งปีที่ 2,776 ล้านนะครับ เพิ่มขึ้น year on year นะครับ แต่คาดว่าจะทำการปรับรายได้และกำไรลงนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม ในส่วนของราคาพื้นฐานนะครับ อยู่ที่ 102 บาทนะครับ แล้วก็แนะนำซื้อนะครับสำหรับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ขอปิดประชุมในส่วนพื้นฐานครับ